นะเปิดมาไม่มีอะไรครับจะสังเกตว่าเส้นนี้ผมบอกคุณตอนแรกเนี่ย clapper มันจะอยู่ประมาณตรงนี้ฮะ clapper เนี่ยมันจะเป็นแผ่นอยู่ตรงนี้ฮะนั่งอยู่บนนี้
ครับ
ดังนั้นตรงรูเนี้ยที่เป็นเรียกว่า main drain เนี่ยมันจะต่ออยู่กับ riser ทั้งหมดฉะนั้นเวลาคุณเปิด main drain ทิ้งเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันคือการเอาขี้โคลนน่ะที่อยู่ในระบบเนี่ยทิ้ง
ครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้ในระบบคุณเนี่ยขี้ดินไปอุดหัวสปริงเกอร์
ครับ
งั้นไอ้ตัวเนี้ยทำทุก3 เดือน ดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยทุก3 เดือนอย่าลืมมาทำตัวนี้ปืดปืดถามว่าเวลาดูยังไงถ้าสมมุติคุณเห็นไหมอย่างเงี้ยคุณเห็นมันเดินท่อ drain ใช่ไหม
ครับ
คุณจะรู้ได้ไงว่าน้ำมัน drain ออก
ดูท่อ
ไม่รู้ ถ้ามีปลายท่อให้ดูอย่างนี้จบเลยไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดไม่มีปลายท่อให้ดูแล้วมันลง drain ไป gutter มองไม่เห็นตรงนี้ต้องใส่ sight glass ให้เรา
ขอให้มองด้วยตา
เพื่อให้เรามองเห็น
อ๋อ
ว่าน้ำใสหรือยังเห็นไหมมาตรฐานมันจะละเอียด แต่ถ้าคุณเห็นปลายอย่างนี้ได้รู้ว่าน้ำใสเมื่อไหร่แล้วไม่เป็นไรไม่ต้องมี sight glass แต่ถ้าไม่มีอย่างนี้ต้องใส่ sight glass บนนี้ให้ เห็นไหม มาตรฐานมันละเอียดนะเห็นไหม อันนี้ก็ทำทุก3 เดือน ส่วน bell ที่คุณจะทดสอบคุณจะเห็นว่ามันมี retard chamber ใช่ไหมแล้วก็วิ่งไปหา alarm กองมี wire strainer ไอเนี้ยเวลาก็ maintenance ก็เนี่ยมาเปิด maintenance แล้วก็เอาไส้กรองมาล้างใช่ไหมครับส่วนใหญ่เวลามีปัญหามักจะรั่วนู่นนะครับข้างหลังนั้นมันจะเป็นใบพัดอยู่ข้างหลังแล้วน้ำก็จะฉีดเข้ากองกองก็จะดังเป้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 งนั่นเองเวลาทดสอบไม่อยากให้ดังก็เนี่ยครับถอดฝาออก
จานออก
ถอดจานมันออก
อันนี้คืออะไรนะอะไรนะ
อันนี้ถ้าเกิดคุณอยาก test เฉพาะชุดกรองโดยที่ไม่ต้องไปเปิด main drain ก็นี่นะครับ เปิดชุดนี้เดี๋ยวมันก็วิ่งไปดังเองครับเป้ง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  ตรงเนี้ย
ถ้า test เสียงอย่างเดียว
test ก็ดีอย่างเดียวใน test ตัวนี้อย่าเปิดเดี๋ยวพวกวิ่ง <laughs> อย่าพึ่ง
ไปล้างข้างในเราไม่ได้บอกปิดใช่ไหม
เดี๋ยวไปดังข้างในเดี๋ยวยุ่งเปิดตัวนี้ได้ครับนะชุดเนี้ยที่ผมสอนคุณเมื่อกี้เนี่ยเขาเรียกว่าชุด trim ส่วนเกจตัวนี้ตรงนี้เขาเรียกด้าน supply side supply คือน้ำ supply ด้านนี้ก็เรียก side งั้นมันหลักการมันต้องเท่ากันเป๊ะเลย
ต้องเท่ากัน
อันนี้150กันนี้ก็150แล้วใช้งาน มาถอดนี้บ้างเห็นไหม ระบายเพื่อให้ขี้โคลนที่มันอยู่ตรงนี้เอาออก ไม่ได้ติดไว้เท่ๆนะ มาเปิดบ้าง
ตีไง
แล้วก็ทุกไตรมาส
strainer ด้วยนะ strainer ถอด strainer
เช็ค
ไหน strainer
นั่นไง
flow meter
ไปกระ
นี่ wire strainer อยู่นี่ wire strainer
เนอร์
เยอะมาก
wire strainer
ถอดด้วยถอดด้วยเป็นตะขัน
flow meter เช็ค เช็ค เช็คก็คือช่วงที่คุณเปิด main drain เนี่ยนะ
ครับ
มันจะขึ้น status ให้เรา ตรงนี้มันจะเป็นใบพายอยู่ใน
ลอยขึ้นลอยลง
กดขึ้นกดลงงั้นพอเปิด main drain ปุ๊บเดี๋ยวมันก็เปลี่ยน status คุณก็ไปดูที่annunciator ว่า
หน้าจอ
มันเปลี่ยนไหมถ้าไม่เปลี่ยนก็เจ๊งครับ ซื้อใหม่
เล่นแล้วผ่านใช้ได้
test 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 ก็คิดดูแล้วกันมีกี่ร้อยตัว test หมดอะ
อาจารย์
วาล์วเปิดปิด test ครับว่า status ส่งสัญญาณไปหรือเปล่า
ถ้าหนูเปิดอันนี้อันนี้จะดังไหมอะ
ดังครับ
ดัง
ลองดูได้ครับ
อย่าดีกว่าค่ะ
ไม่ได้ขอ
ก็มีเท่านี้ครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนส่วน5 ปีเปิดฝาหน้าครับ เปิดฝาหน้าแล้วก็เอา capper เข้ามาล้าง อันนี้ก็จ้างเขาดีกว่าอย่าไปทำเองเลย นะเราไม่มีคนไม่มีเครื่องมือ
แสดงได้ทำความสะอาดทุก3 เดือนเหรอ
อะไร
นะครับ
เมื่อกี้ทำความสะอาดทุกเท่าไหร่นะคะจ๊ะ
อันนี้
ตรงนี้เหรอ
อันนี้
อันนี้3 เดือนครั้งปีหนึ่งครั้งได้แล้วแต่ความเรียกอะไรความสะอาดหรือความสกปรกของน้ำที่คุณมีอยู่ใน
3 เดือนครั้ง
ผมว่า 3 เดือนครั้งดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้ดูยังดำเลย
ระบบ ตอนคุณเปิดไม่ได้ยากอะไรคุณปิดวาล์วก่อนแล้วเปิดแล้วค่อยเอาออก มันปิดวาล์วตัวนี้ได้
อันนี้5 ปีครั้ง
นี่5 ปี
5 ปีจ้าง
อันนี้5 ปี
5 ปี 1ครั้ง
5 ปีจ้าง
5 ปีจ้า
เดี๋ยว
อันนี้ก็ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะทุกไตรมาสนะ
ติดต่อไว้ให้
flow meter เนี่ย นะครับเพราะว่าตอนที่คุณทำ main drain test มัน test ตัวนี้ไปในตัวอยู่แล้ว
ใช่ครับ
มันมี checklist อยู่แล้วคุณก็ติ๊กไปแค่นั้นเอง
ปีนี้พี่เพิ่งไป
เปิดได้ประโยชน์อะไรบ้างเปิดได้เช็ค flow meter ได้เช็ค flow switch ได้เช็ค retard chamber ได้เช็ค alarm gong แล้วก็ได้เช็ค capper ว่าเปิดปิดไหม นะแล้วก็ในเวลาเดียวกันเป็นการ flush น้ำทิ้งให้น้ำสะอาด นะ ได้หลายประโยชน์ แล้วพอคุณเปิดเช็คเสร็จปั๊บเนี่ยไอ้ตัวนี้มันก็จะเท่ากันอยู่แล้วพอสักแป๊บหนึ่งมันก็จะเริ่มสูงกว่าเพราะอะไรเพราะว่าน้ำในเส้นท่อเนี่ยมันอาจจะ มีแรงดันมากกว่าจากความร้อนจากอะไรก็แล้วแต่เป็นไปได้งั้นตัวนี้ก็เป็นเรื่องปกติไม่ได้แปลกอะไรไปมากนะ เนี่ยหรืออย่างวาล์วเนี่ยมันก็จะบอกเลยครับว่า working pressure เท่าไหร่เห็นไหมตัวนี้เห็นไหม250 psi ใช่ไหมเห็นไหม
ครับ
เห็นป่ะ นี่ตรงนี้นี่ตรงสีแดงเนี่ย เห็นไหม
ครับครับพี่
250 psi นะครับมันจะเขียน pressure ไว้งั้นถ้า pressure คุณเกินมันก็ ทะลุนะตัวนี้เราไปเท่าไหร่ละ200แล้วใช่ไหม
200ครับ
ยังพอได้อยู่ <laughs> นี่200แล้ว แต่ว่าในระบบจริงๆตอนนี้ประมาณสัก160 150 160 psi ก็ยังโอเค ท่อยืนแนวนอนแบบนี้ส่วนใหญ่ไม่มีโรงงานไหนเกิน175อยู่ประมาณนี้ครับแต่ถ้าเป็นตึกสูงก็เกิน250 300ก็มี งั้นก็พยายาม maintain อย่าให้เกิน175ฝั่งนี้มันเกินก็เป็นเรื่องปกติไม่เป็นไร นะครับแต่ให้รู้นะครับว่าอุปกรณ์แต่ละตัวเนี่ยส่วนใหญ่ max เลยที่เจอเนี่ยพวกวาล์วพวกนี้เต็มที่ก็300ไม่เกินนั้นถ้า300ก็ leak แล้วครับรั่วแล้ว